Artifact ดาบทูตสวรรค์นะครับซะเมื่อไหร่ล่ะ Artifact ดาบอาชูรานะครับ ความสามารถเป็นอะไรแบบไหนเจาะลึกกันซะหน่อยต้อนรับการมาของเทพซิรัวจะใช้ได้หรือเปล่าเหมาะกับเขาแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็คWineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ กับทางด้านของ Artifact นะครับไม่ได้พูดถึงซะนานเลยสำหรับ Artifact ตีศูนย์ที่เพิ่งพูดไปครั้งก่อนหน้านี้นะวันนี้มาพูดถึง Artifact ของดาบเทพซิลหลัวนะครับดาบอาชูรานั่นแหละนะครับแต่ว่าเรื่องของอาวุธลับเดี๋ยวจารตีต่างไว้นะกับเคียวนะครับติดไว้สองอันยังไม่ได้ทำเนาะ โดย Artifact ชิ้นนี้เป็น Artifact ที่ต้องกดใช้นะครับ โดยทางด้านของดาบเทพซิลหลัวหรือดาบเทพอาชูราจันคิดว่าน่าจะแยกกันมั้งน่าจะมีของตัวเขาเองนะครับตอนนี้เนี่ยมันระบุว่าตัวละครที่ ใส่แล้วใช้ความสามารถแบบพิเศษด้านอ่าด้านบนอ่ะมันจะเป็นอ่าตัว ถังเฉินกับ เสี่ยวอู่ เอส พี อะครับคือตอนนี้มันยังไม่ได้ให้ใช้ความสามารถอันเนี้ยกับตัวละครอย่างอ่าเขาเรียกว่านะอย่างตัวละครอย่างถังซานเทพซิลหลัวคิดว่าน่าจะมีดาบเทพอาชูราชิ้นใหม่มาให้นะครับไม่ก็รออัพ patch ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้จะอาจจะเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ ทักษะพิเศษเฉพาะตัวถังเฉินแล้วก็เสี่ยวอู่นะเมื่อ unit ฝ่ายเราเนี่ยโจมตีเป้าหมายเดียวอย่างต่อเนื่องนะครับในรอบใดๆก็ตามเนี่ยความเสียหายเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นความเสียหายสุดท้ายด้วยนะซึ่งมันดีมากๆครับอันนี้เนี่ยเป็นคือความเสียหายที่คิดค่า damage buff โดยรวมแล้วนะคือความเสียหายสุดท้ายแรงขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถังเฉินกับเสี่ยวอู่เนี่ยมันจะเตรียมตีตัวเดียวบ่อยๆครับโจมตีตัวเดียวเบิ้ลๆแต่ว่าถังซานมันเป็นตีตีแบบตีหมู่อ่ะจันคิดว่าไม่เหมาะกับการตีเดี่ยวของ อันนี้อยู่ดีนะถึงมาเพิ่มไปเป็นตีเดี่ยวจันว่าไม่ค่อยไม่เหมาะไม่เหมาะทักษะอย่างที่หนึ่งทั้งสองสายตีหมู่หมดเลยนะครับคิดว่าน่าจะมี artifact ของตัวเองมาในเร็วๆนี้แน่นอน เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของตัว ดาบเทพซิลหลัวนะครับระดับก็มีตั้งแต่เลเวลสิบ ยี่สิบ สามสิบ ถึง สี่สิบ ถึง ห้าสิบ เลเวลตันนะครับ เมื่อฝ่ายของอ่าเมื่อ unit ฝ่ายเราเนี่ยมีชีวิตน้อยอยู่กว่าสามหรือเท่ากับสามนะครับความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ เมื่อมีเพียง unit เดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ความเสียหายสุดท้ายจะเพิ่มเป็น สามสิบ สี่ ห้า หกสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ นะครับก็คือมันได้ทั้งอ่าฝั่ง ฝั่งอ่าฝั่งเราอ่ะฝั่งศัตรูน้อยกว่าสามคนหรือเท่ากับสามคนแล้วก็ศัตรูอยู่ตัวเดียวอ่ะยิ่งทำให้โดนความเสียหายได้แรงเพิ่มมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยิ่งเพิ่มความเสียหายแหละการโจมตีเนี้ยมันเหมาะกับการไปตีอ่าตีสายค้อนเพราะว่าสายค้อนมันจะเหลือตัวเดียวเนาะ damage ไอตัว damage ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเหลือน้อยมันยิ่งเป็นผลดีกับเรามากๆเลยครับ แล้วก็ฐานะของชิ้นส่วนแต่ละชิ้นนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อ่าคร่าวๆกันแล้วเนาะอ่ะเริ่มที่ชิ้นแรกนะครับ สีม่วงนะครับ เมื่อมีศัตรูเพียงตัวเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ความเสียหายสุดท้ายของฝั่งเราเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นอ่าทองซ้ายนะครับสำหรับ unit ที่ตายทุกตัวความเสียหายเราจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อเป้าหมายเดียวนะ สูงสุดไม่เกิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สี่ตัวแหละนะ ห้า สี่ ยี่สิบ เท่ากับ สองร้อย มันมี ห้า ตัวตายได้ สี่ ก็เหลือตัวหนึ่งพอดีนะครับ แล้วก็ทองฝั่งขวานะครับสำหรับศัตรูที่ตายทุกตัวนะครับ ความเสียหาย critical ของเราเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีเดี่ยวนะครับ สูงสุด สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โหถังเฉินไม่เหมาะแน่นอนครับ ถังเฉินโจมตีหมู่หมดเลยนะครับ อันนี้มีแต่โจมตีเดี่ยวนะครับ แดงฝั่งซ้ายนะครับ เมื่อ unit ของเราเนี่ยโจมตีเป้าหมายเดิมต่อเนื่องทุกรอบนะครับ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เป็นความเสียหายสุดท้ายสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ดีมากเลย แล้วก็ฝั่งขวานะครับ เมื่อ unit ของคุณเนี่ยใช้การโจมตี อ่าเขาเรียกว่าโจมตีหลายช่วงในครั้งเดียวโจมตีที่มันเป็นแบบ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 โจมตีแบบหลายๆครั้งอะหลายๆ stack ในการโจมตีเดียวครับตีรัวๆความเสียหายสุดท้ายที่เกิดจากแต่ละ stack จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ที่เป็นอ่าสีรุ้งนะครับสีรุ้งส่วนใหญ่ไม่ค่อยเป็นด้านตีนะ เมื่อ unit ของคุณโจมตีเป้าหมายเดียวไปครั้งแรกจะเพิกเฉยต่อโล่ป้องกันความเสียหายครับ ก็มุ่งเน้นไป พี วี พี แต่ที่เหลือเนี่ยที่เหลือนี่ตีกระดูกได้หมดเลยนะ ทุกชิ้นเลยครับจะเป็นชิ้นบนที่อาจจะเน้นๆไป พี วี พี หน่อยตีทะลุโล่นะครับ เป็นไง ก็แต่ละชิ้นก็วิธีการหาก็จากตู้ฝั่งขวาฝั่งซ้ายสองชิ้นก็เหมือนเดิมครับ จากหมื่นแต้มแล้วก็จากกิจกรรมพิเศษนะครับ ก็เรียกได้ว่าโจมตีเดี่ยวแบบจ๋าๆอย่างนี้เนี่ยเทพสมุทรไม่ใช่เทพสมุทรดิถังซานเทพซิลรัวเนี่ยบอกว่า say no ไม่ใช่ไอแน่นอนครับ เพราะการโจมตีหมู่เนี่ยมันเป็นของถังซานดังนั้น ปัจจุบันนี้น่าจะถังซานน่าจะใช้อันนี้อยู่ครับ ดาบทูตสวรรค์อยู่ ปัจจุบันนะ ปัจจุบันอ่าเซิร์ฟเวอร์จีนอ่ะจารย์คิดว่าตอนนี้ถังซานน่าจะใช้ดาบทูตสวรรค์อยู่เพราะว่ามันเป็นตีหมู่ครับ ดีสุดแล้วนะครับ แล้วก็การมีอุปกรณ์นะครับ เมื่อเรามีสองชิ้นนะเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมีสองชิ้นนะครับ สำหรับ unit ที่ตายทุกตัวความเสียหายท้ายเกิดจากเป้าหมายเดี่ยวทั้งหมดจะเพิ่มขึ้นถาวร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เวลสองร้อยแปดสิบ จะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี สี่ ชิ้นนะครับ ทุกครั้งที่ฝั่งเราเนี่ยทำการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวความเสียหายสุดท้ายจากการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวของตัวตัวนั้นจะเพิ่มขึ้นถาวร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีได้สูงสุด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เมื่อเราอัพเลเวลเต็มอ่ะก็เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห เน้นโจมตีเดี่ยวแบบจัดๆอ่ะ อันนี้ใครเล่นเสียวอู่อชูล่าชิ้นนี้ต้องมีให้ครบนะแบบมันสำคัญมากเลยอ่ะ แล้วก็ หก ชิ้นนะครับ เมื่อฝั่งเราโจมตีเป้าหมายเดี่ยว แต่ละครั้งเป้าหมายจะ โดนความเสียหายสุดท้ายเพิ่มขึ้นถาวร สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ reset หลังจากที่เราเปลี่ยนเป้าหมายการโจมตีนะครับ แล้วก็ทักษะเสริมแบบตันนะก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าตีตัวเดิมอะยังไงก็ตีตัวเดิมซ้ำๆไปครับ ไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ <laughs> ต้องเปลี่ยนหรอก ไม่ต้องเปลี่ยนว่าตีใครตีตัวเดิม stack ก็ไม่หายนะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ อันนี้ต้องใช้นะ เป็นชิ้นที่ต้องใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตามันซะหน่อยนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ เราต้องเบิกเสียอู่มา เบิกเสียอูมาแล้วก็ใช้ นะครับเห็นไหมมันทำงานได้หมดเลยครับด้านบนสุดก็เป็นของเสียวอูเองนะครับเดี๋ยวคิดว่าถังซานคงมาเร็วๆนี้นะสำหรับใครที่แบบ เอ้ยถังซานจะมีของตัวเองไหมจารย์คิดว่าแบบนี้มีแน่นอนหรือถ้าไม่มีใช้ของหกปีก เอส พี คุ้มกว่าครับถ้านับตามที่ ความเข้าใจจารย์จะรู้สึกว่ามันคุ้มกว่านะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงตอนลงไปในสนามนะครับ เห็นปะ โหไม่แสดงด้วย เป็นดาบแดงๆทิ่มลงมาบนอากาศแบบจางๆอ่ะเออนั่นแหละ <laughs> ก็ถือว่าเป็นชิ้นที่ดีมากๆใครที่ชอบโจมตีเดี่ยวเนี่ยถือว่าเป็นชิ้นที่ ตอบโจทย์มากๆนะเพราะว่าเน้นเน้นโจมตีเดี่ยวแบบจัดๆอ่ะนะยิ่งศัตรูยิงเหลือน้อยเนี่ยตีแบบตีเป้าหมายเดี่ยว damage แบบพุ่งพรวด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 เป็น stack ด้วยยิ่งดีครับการเป็น stack เนี่ยยิ่งส่งผลให้รับดีมากๆนะก็ลองคำนวณการสำหรับใครที่จะเล่นถังซาน เทพสมุทรเอ้ยถังซานอ่าเทพซูหลัวคงรอชิ้นใหม่แล้วก็ใครที่เล่นพวกโจมตีเดี่ยวเสียวอู่ถังเฉินอะไรพวกนี้ชิ้นนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ดีมากๆนะครับก็ลองกันไปเก็บ กันไปอ่าตัดสินใจดูในการปั้นนะเพราะว่าการปั้นแต่ละอันก็คงใช้เลเวลขึ้นเยอะหน่อยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับดาบเทพซีรัวนะเรียกได้ว่าตอนแรกคิดว่าเนี่ยตัวถังซานเราจะได้ใช้แต่ว่าพอเรามาอ่านแล้วเนี่ยโอ้โหโจมตีเดี่ยวทางงานถังซานโจมตีหมู่บอกว่าถังซานบอก say no I ใช้ไม่ได้เลยนะครับก็ถือว่าต้องรอชิ้นใหม่ของเขาแล้วกันเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับขอให้สนุกสนานกับการแปลของจารย์นะหวังว่าจะแปลไม่ผิดพลาดให้ทุกคนแล้วกันเนาะก็ good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนนะครับตอนนี้ Stella Gold Plus เดี๋ยวจะมีกิจกรรมแจกแพ็ครายเดือนของทางซานเซิร์ฟเวอร์ไทยนะไงก็ต้องรอกิจกรรมกันนะครับติดตามหน้าแฟนเพจจาแล้วก็ทางหน้าของเพจ Stella Gold Plus ดีๆนะเดี๋ยวมีกิจกรรม ตอบแทนผู้เล่นให้ด้วยนะครับยังไงก็ขอติดตามเดี๋ยวจารย์จะเอาข่าวข่าวมาบอกกันอีกครั้งนะขอฟรีๆแบบนี้อย่าพลาดนะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน good luck have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ